สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการค้นหาข้อมูล เว็บไซต์ที่ใช้ในการสืบค้นนะคะ ก็จะเรียกว่า Search Engine นะคะ ซึ่งเว็บไซต์ที่เรานิยมใช้ค้นหาข้อมูลนะคะ ก็คือ Google นะคะ เว็บไซต์ google.com นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่นิยมใช้กันทั่วโลกนะคะ เมื่อเราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ ก็คือจะมีพื้นที่สำหรับป้อนคำสืบค้นข้อมูลนะคะ โปรแกรมสำหรับเปิดเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะมีรูปแบบต่างๆ คือ Opera Safari Internet Explorer Chrome Mozilla Firefox เว็บเบราว์เซอร์ที่เราจะเปิดเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือ Google Chrome นะคะ พอเราเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้าของเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ Google นะคะ ก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มย้อนกลับนะคะ แล้วก็จะมีแถบที่อยู่ของเว็บไซต์นะคะ ก็คือเป็นเว็บไซต์ Google แล้วก็จะเป็นชื่อของเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แสดงหน้าเว็บเพจ ตัวอย่างนะคะ เราจะค้นหาคำว่าศาสตร์พระราชานะคะ แล้วก็ป้อนคำที่ต้องการสืบค้นลงไปนะคะ ทีนี้มันก็จะมีข้อมูลต่างๆแสดงขึ้นมานะคะ ให้เราเห็น เมื่อเราป้อนข้อมูลลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคลิก Enter หรือคลิกที่ค้นหาตรงนี้นะคะ โปรแกรมก็จะแสดงเว็บไซต์ต่างๆออกมานะคะ หากเราต้องการข้อมูลใดนะคะ เราก็สามารถเลือกลิงก์แสดงออกมาได้นะคะ โดยถ้าเราต้องการที่จะเปิดในแท็บใหม่นะคะ ก็ให้คลิกที่เมาส์ขวานะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นกล่องข้อความนี้มานะคะ แล้วก็ให้เราเลือกที่เปิดลิงก์ในแท็บใหม่ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลที่สนใจแล้วนะคะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะย้อนกลับไปยังหน้าก่อนหน้านะคะ ก็สามารถทำได้โดยคลิกเมาส์ที่ปุ่มลูกศรย้อนกลับตรงนี้นะคะ ก็คือคลิกเมาส์เพื่อย้อนไปดูเพจก่อนหน้านี้
ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการสืบค้นข้อมูล ในใบงานก็จะเป็นแบบให้เลือกตอบนะคะ ซึ่งจะมีตัวเลือกให้เราเลือกตอบ โดยให้ทำใน Live Worksheet ที่ครูส่งลิงก์ไปให้นะคะ